ค่ะ มื้อนี้น้ำส้มมาอีกแล้วเด้อค่ะ ใผอยากกินน้ำส้มกับครูกุ๊กเบิ่งเลยค่ะ แพ็กเกจสวยๆนะคะ แพ็กเกจสวยๆนะคะ เบิ่งน้ำส้มค่ะ รสชาติของน้ำส้ม เบิ่งมีแต่เนื้อค่ะ มีแต่เนื้อทั้งหมดเลยนะคะ กินเข้าไปแล้วจะให้ความรู้สึกว่าคุณจะชื่นใจ คุณค่ะ ได้ยำฮอดเนื้อบักส้มค่ะ สมาแซ่บหายแซ่บค่ะเด้อค่ะ น้ำส้มคั้นคุณนายแม่นะคะ สั่งตรงมาจากเชียงใหม่นะคะ วันนี้แพ็กเกจเข้ามาเลยนะคะ 1,000 ขวดนะคะ ปังๆเลยนะคะ ใผซื้อบ่ทันน่ะ อย่าว่าครูกุ๊กบ่บอกเด้อค่ะ มื้อนี้ 1,000 ขวดน่ะ อาจจะขายได้ประมาณแค่มื้อเดียวค่ะ มื้ออื่นเบิดค่ะ พี่อ้วนรีบๆเก็บรีบแพ็คนะคะ ให้มันเย็นๆ ลูกค้าจะได้กินให้ชื่นใจด้วยพี่อ้วนเด้อ คนมาเอาไปใส่ละพี่อ้วน แพ็คสวยๆนะคะ เอาเบิ่งแน่ค่ะ ตึมนะพี่อ้วนเบิ่งแน่ คุณนะ 1,000 ขวด ขวดเล็กมีเท่าไหร่คะ วันนี้ส่งมาให้เท่าไหร่คะ ขวดเล็ก 200 ขวดใช่ไหมคะ ขวดใหญ่ 1,000 ขวดนะคะ เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งสิกินให้เบิ่งอีกค่ะ แล้วมันแซ่บค่ะ แซ่บขอบอกค่ะ ใครกินรับรองว่าชื่นใจ โอเคนะคะ